เฮ้ย ฮะ กูบอกแล้วการก่อปฏิวัติรัฐประหารบ่มีต่อไป สื่อเสรี จะด่าใครก็ได้ แต่ถ้ามี กูชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมกูไม่ไป แต่ถ้ามีอยู่ที่ใดที่หนึ่งภายในประเทศไทยหรือจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเริ่มก่อน กูไม่รู้นะ อันนี้แค่สิวเสี้ยน ของระดับโลก พวกมึงอาจจะโดนกระทำอะไรบางอย่างของ ประชาชนคนไทย ที่มึงเคยทำไว้ มึงดูได้เฉพาะของมึงใช่ไหม ที่บอกว่า ทหารยิงประชาชน นะที่กูเปลี่ยนคลิป YouTube เพลงนี้ แล้วมึงจำไว้ ถ้าเกิดที่ใดที่หนึ่ง พวกกูไม่รู้นะ เพราะว่ากูไม่ชอบการปฏิวัติไม่ชอบการรุนแรง เรื่องอะไรอะไรเด็กน้อยราชภัฏกู ที่เป็นนักศึกษา อยู่ที่ราชภัฏสกลนครมท.รามคำแหง หรือแม้กระทั่ง นิสิต ของจุฬาธรรมศาสตร์ รามคำแหงที่เป็นอาจารย์สอนลูกกูทุกวันนี้ แล้วก็หลานกู ที่ออกมาจากรจ.อุดรธานีรจ.สกลนครรจ.นครพนมที่ย้ายไปอยู่ที่อุดรธานีตอนนั้นน้ำท่วม แม้กระทั่งอดีตเขาเรียกว่า ข้าราชการราชทัณฑ์ ถ้าเกิดอะไรกับพวกมึงนะ ที่ว่ามาใหม่ๆแล้วเขาเรียกว่าอะไร ถ้าอยู่ข้างในมาใหม่ๆแล้วไม่รู้จักใคร แล้วมาแสดงกล้ามดากเหมือนกับอยู่โรงเรียนช่างกลอุดรธานี หรือสมัยอยู่ที่ โรงเรียนบ้านกอย ตอนนั้นกูไปถอนฟันจำได้ใช่ไหมกูเล่าให้ฟัง มาถามหานักเลงใช่ไหม ตอนนี้พ่อมันทำงานอยู่ที่สางวิสิตอุดรธานีขาออก แค่บักตองสัญชาติชำนาญสาร บอกกูแค่นั้นแหละลูกพี่ มันมาใหม่มาถามหานักเลง ย้ายมาใหม่นะกูบอกไว้ก่อนนะมึงอะนะประพจน์ ช่างชั่ว มึงบอกเพื่อนๆมึงหน่อยนะเว้ย นะ ดีนะวันนั้นน่ะ ดีนะวันนั้นน่ะที่กูเอามือกูออกทันนะตะขอนะลูกสับ แต่พ่อสักดึงมือออกได้ ดีนะวันนั้นน่ะ ดีนะวันนั้นน่ะ อาจารย์บุญเหลือคำในบุญทีนี้ ปีดขึ้นสมองกูแค่นั้นล่ะ ให้มึงจำไว้ กูก็เลยไปต่อยมันเข้าใจเปล่า มึงคิดยาวๆก่อนนะวิหารวันนั้นนะ ตาย แล้วทีนี้มาดูดีๆ ประสบการณ์ที่ผ่านมาไอ้ตัวเดียวนี่แหละไอ้สัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต วัชิราบุญเฮา ดูดีๆก่อนนะไอ้หนูนะ ที่บอกว่าเหม็นบุหรี่กูอะ686/26เอื้ออาทรสกลนคร บอกว่ารู้จักปิยพรธานีเนียมไหม มึงจำไว้ไอ้นายพลขี้ปะเตี๋ยวไอ้นายพลเลียเลียตีน เขาเรียกว่าเลียเพศเลีย เลียผู้บัญชาการทหารสูงสุดมึงจำไว้ ควาย